ครับ วันนี้มาอีกคลิปหนึ่งนะครับ มีลูกค้าสอบถามมานะครับ มีก้านตัดหญ้าตัวไหนแนะนำบ้างนะครับ ที่สามารถใส่กับเครื่องตัดหญ้า 4 จังหวะ 2 จังหวะได้ทั้งหมดนะครับ ก็ตัวนี้นะครับเป็นก้านตัดมอสนะครับ ยี่ห้อมอสมาตรฐานญี่ปุ่นนะครับ ตัวนี้เป็นก้าน 28 มิลนะครับ หัวเกียร์อย่างโตเลยนะครับ สวยงามนะครับ เกรดดีเลยนะครับ สามารถใส่กับเครื่องตัดหญ้าได้ทุกรุ่นทุกยี่ห้อนะครับ ที่มีความโตคลาส 8 เซนนะครับ ตัวนี้หัวกกคลาสนะครับ ก็จะเป็นกันกระแทกเรียบร้อยนะครับ มีลูกยางด้านในนะครับ แล้วก็หัวโตๆแบบนี้นะครับ ประกับแฮนด์กันกระแทกมียางรองเรียบร้อยนะครับ ท่านไหนสนใจนะครับ ชุดเซตนี้จะมาพร้อมกล่องแบบนี้นะครับ ทักเข้ามาได้เลยนะครับ เรามีเก็บเงินปลายทางให้นะครับ สามารถใส่กับเครื่องตัดหญ้าแบบนี้นะครับ แต่งๆสวยๆแบบนี้ได้เลยนะครับ หรือว่าเอาไปใช้งานจริงได้เลยนะครับ สวยงามนะครับ ทักเข้ามาได้เลย ก้านตัดมอส 28 มิล สวัสดีครับ